สวัสดีค่ะ เมย์พรีมายานะคะ วันนี้ก็ขอมาเมาส์เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้หน่อย คือปังมาก เป็นโปรเจกต์ส่งท้ายปีที่ปังมากๆค่ะทุกคน ตอนนี้ Cal S ของเรานะคะ ก็มี 2 รสชาติแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีรสชาติที่ 3 ที่ 4 ตามมานะคะ ก็คือชาไทยแล้วก็ชาเขียว ตอนนี้ก็จะมีกาแฟแล้วก็มีโกโก้นะคะ เป็นกาแฟผอมแล้วโกโก้ผอม ปังมากขายดีมากๆ คือเขาไม่มีน้ำตาล น้ำตาล 0% ไขมัน 0% คอเลสเตอรอลก็ 0% ทุกคน แล้วที่สำคัญคือเมย์มีสารสกัดตัวอื่นนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการคุมหิว บล็อกแป้ง บล็อกไขมัน เป็นไฟเบอร์ช่วยการขับถ่าย ช่วยให้ผิวสดใส ทั้ง 2 ตัวนี้คือผลลัพธ์เหมือนกันเลย กินดีมากๆ ตอนนี้นะคะโปรเจกต์นี้เราเปิดไปได้สักประมาณ 3-4 เดือน แต่ว่าทั้งรีวิว ทั้งยอดจอง ยอดสั่งซื้อ ยอดที่ขายไปแล้ว เดือนละแสนกว่ากล่องทุกเดือนเลย คือปังมาก ลูกค้าซื้อซ้ำ 99% เลยก็ว่าได้ แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเขาอร่อยมาก กาแฟคือหอมมาก เหมือนกินกาแฟสดอะทุกคนแบบหอมมาก แล้วก็ตัวโกโก้คือเข้มข้นหนึบไม่หวานไปไม่เลี่ยนไปแบบ เป็นโกโก้คือน้ำลาย เป็นพรีเมียมโกโก้ที่นำเข้านะคะ แล้วก็ตัวกาแฟเราก็คือแบบ คือใช้ของดีหมดเลย ตัวนี้คือแคลน้อยนะคะ คือแคลน้อยทั้ง2อัน ไม่ต้องกังวลเลย ตัวนี้แค่ 25 แคลเท่านั้น แล้วก็ตัวนี้ประมาณ 40 แคลค่ะทุกคน หวานได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะคะอะอย่างวันนี้เมย์ก็คือเมย์อะแบบตอนนี้คนที่ไม่ใช่คนที่กินกาแฟนะคะ แต่ว่าเช้ามากินกาแฟแทนมื้อเช้าเลย แล้วแบบ ติดไปเลยอะแล้วเขาคุมหิวมาดีมาก จากที่คนกินจุกจิกอยากโน่นอยากนี่ก็คือไม่กินเลย ที่มันผอมแล้วมันก็แบบ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอ้วนไปเลยค่ะ แล้วก็บางวันมื้อเย็นหรือช่วงบ่ายที่ไม่ทำงานหนักจริงๆอะเราก็อยากกินอะไรหวานๆชื่นใจใช่ไหมก็มากินกับโกโก้ตัวเนี้ย คือฟินมากเหมือนโกโก้ของคุณป้าหน้าตลาดที่แบบใส่นมใส่ครีมใส่อะไรเยอะๆที่แบบอ้วนมาก แต่ว่าตัวนี้คือ หนึบแบบว่าอร่อยมากทุกคน คือลูกค้าเราพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาแบบอร่อยจริงๆนะคะ ยังไงก็อยากให้ลอง แล้วก็ใครอยากสั่งตัวแทนนะคะ ก็สามารถมาเปิดบิลได้เลย มีสะสมแต้ม มีพาไปเที่ยว มีแจกทอง มีแจกทุกอย่างแหละ พรีมายาก็คือแบบไม่เคยทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วเล่นใหญ่ตลอดนะคะ แล้วก็ ใครอยากเป็นลูกค้าก็คือมีโปรโมชั่นดีๆให้ตลอดนะคะ ตัวนี้ยังไงเล็งๆอยู่ได้เล็งๆอยู่อ่ะคือมาซื้อเลย ถ้าอยากของมาซื้อเลย คือเขาไม่ลดกันแบบโลเดียวขีดเดียวนะทุกคน เขาลดกันแบบ5โลขั้นต่ำ คือวันหนึ่งเมย์รับรีวิวแบบ5โลค่ะ พี่ลดแล้ว5โลลดแล้ว6โล คืออะไรเมย์รับรีวิวจนเมย์แบบจนเมย์ชินมาก เพราะเมย์ก็เป็นตัวแม่วงการลดน้ำหนักทุกคน การแบบลดแค่นี้มันเป็นเรื่องธรรมดามาก คือถ้าไม่ดีจริงอ่ะเมย์ก็ไม่ทำให้เสียเวลานึกออกปะคะ ยังไงนะคะ ก็อยากให้ลอง อยากให้ลอง อยากให้ลอง คืออย่างที่บอกว่าแบบเมย์พูดคำนี้บ่อยมากเลย คือเราคุมหิว เรากินน้อยลงทุกวัน เรากินแป้งน้อยลงทุกวัน ตัวเนี้ยพอกินแล้วไม่ข้าวเรากินไม่หมดจานเลยนะคะ เรากินน้ำตาลน้อยลงทุกวัน คือเรากินเราติดกาแฟเราติดโกโก้ แต่เราไม่ได้รับน้ำตาลเลยเพราะเขาไม่มีน้ำตาล เราทุกๆวันนะคะ น้ำหนักเราก็ต้องลง สัดส่วนเราก็ต้องดี เราต้อง firm เราต้องแบบหุ่นเราตัวเล็กลงอยู่แล้ว คือกินสัก2-3กล่องนะ ตัวเล็กลงอย่างสังเกตได้ แล้วน้ำหนักจะค่อยๆลงแบบ ค่อยๆลงเลยอะค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ Cal S นะคะ จากพรีมายา product ดีๆ โปรเจกต์ดีๆ ส่งท้ายปี ที่เมย์ตั้งใจทำมากๆนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ